ขนมครกสูตรโบราณสูตรดั้งเดิม สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆสาววังสะพุงแม่ค้าขนมครกมาทักทายพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เราก็มาทักทายกันพูดคุยกันนะคะ วันนี้ดีใจจังคุณป้าใจดี มาจับจีบใบตองทำกระทงให้ด้วย สมัยก่อนสาววังสะพุงจะบอกว่าเริ่มขายใหม่ๆใช้ยานพาหนะใช่ <laughs> ใช้บรรจุภัณฑ์ยานพาหนะนะมันลดเร็วพี่น้องขำๆบรรจุภัณฑ์ด้วยใบตองนะคะ สมัยก่อนก็จะใช้ใบตองนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันดูเป็นคลาสสิกดูมันเข้าชื่อกับขนมโบราณ และมันหาง่ายตามบ้าน ทุกบ้านต้องมีต้นกล้วยอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยอนุรักษ์ไว้สมัยก่อน แต่ณปัจจุบันนี้ก็ตามยุคตามกระแสนะคะ เปลี่ยนจากเตาถ่านเป็นเตาแก๊สจาก1หัวเป็น2หัว3หัวขึ้นมา ปรับขึ้นมาเรื่อยๆ ตามยุคตามสมัย ไม่ว่าทุกอย่างเราต้องปรับปรุง เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่อยๆ แต่การเริ่มต้นทุกคนน่ะอย่าพึ่งมั่นใจมากนะคะสำหรับสาววังสะพุงมั่นใจเยอะ ลองผิดลองพลาดมาเยอะค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นสูตรขนมเนี่ยลองผิดลองถูกมาเยอะเลยค่ะ กว่าจะมาลงตัวกว่าจะได้สูตรนี้ เราก็ใช้เวลานะคะ เวลาจะสอนเราเองค่ะว่าเราจะทำยังไง ไม่ว่าจะเป็นคุมไฟให้ได้ หรือแป้ง หน้ากะทิ องค์ประกอบทุกๆอย่างมารวมกันค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณป้าไลนะคะ ที่มาทำกระทงให้ลูกค้าปลื้มมากเลยค่ะ ย้อนยุค และขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ